สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน ช.เอราวัณค่ะ วันนี้นัทจะพาชมรถ NISSAN Almera นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น EL ค่ะ อยู่ในราคา 559,000 บาทนะคะ และรุ่นนี้นะคะ วันนี้นัดมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยอดผ่อนจะอยู่ที่ 8,200 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้สามารถจับต้องได้ทุกคนนะคะ สอบถามแคมเปญพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษ หรือสอบถามในเรื่องของเอกสารทักนัดมาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นัดขอตัวไปเตรียมความพร้อมในการปล่อยรถก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ